หญ้าหายไปเกือบหมดเลยเนาะ
จ้ะ
ข้าวดีดก็มีเหลือเล็กๆน้อยๆเอง
อ่า
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของป้าแต๋วนะคะ ซึ่งอยู่ที่ไทรน้อยนนทบุรีค่ะ ซึ่งเราได้มาติดตามดูผลงานของสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวของเรานะคะ ปรากฏว่าได้ผลดีมากๆเลยค่ะ ข้าวดีดลดลงไปเยอะเลย แล้วก็เหลือแค่นิดๆหน่อยๆค่ะ วันนี้ก็ได้ให้คนมาเก็บข้าวดีดที่เหลือนะคะ เป็นไงคะป้า ข้าวดีดรอบนี้เป็นไงคะ
น้อยลง
ลดไปเยอะไหมคิดว่า
ลด ลดเยอะ
แล้วรอบที่ผ่านๆมาล่ะคะ
มันเยอะ
เยอะมากเลย
เออ
นี่ค่ะทุกคนใช้สารย่อยสลายฟางข้าวกำจัดข้าวดีดครั้งแรกเองนะคะ ได้ผลดีมากเลยเนาะ
จ้ะ
ข้าวดีดเหลือน้อยมากๆเลย ป้าบอกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก เป็นไงคะ
น้อยกว่าเก่า
แล้วเมื่อก่อนป้าเป็นยังไงข้าวดีดนาแปลงเนี้ย
ตัดดูก่อนต้องรู้
เยอะ
แล้วก็มีหญ้าอะไรไหมคะ
มียะกอเยอะ
อืม ไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของนากันนะคะ อยู่นี่ละค่ะ สวัสดีค่ะป้าแต๋ว
จ้ะ
สวัสดีค่ะลุงตี
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูผลงานนะครับ
นี่ค่ะ
การใช้สารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวเมล็ดข้าวดีดนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาถามป้ากันว่า แต่ก่อนป้ามีข้าวดีดและหญ้ามีเยอะไหมครับ
เยอะจ้ะ
แล้วหลังจากที่ป้าใช้จุลินทรีย์ของเรานี่เหลือประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ป้าที่มองมองดู
เออ ก็ยุบไปเยอะอะแหละ
ยุบเยอะนะครับ
เนี่ย
ทั้ง
ทั้งหญ้าทั้งข้าวดีดนะครับ
เอาหญ้าหายไปเลย
หญ้าหายไปเลยนะครับแต่ข้าวดีดยังเหลืออยู่นะครับ
หญ้าหายไปเลย
ข้าวดีดยังเหลืออยู่
เออยังเหลืออยู่
ยังไม่หมดแต่ก็ยุบลงไปเยอะ
เออ ครับ แล้วเรื่องเรื่องดินล่ะป้า ป้ามีปัญหาไหมตอนหว่านข้าวข้าวเคยไม่ขึ้นไหมครับ
ขึ้นหมดเลย
อ๋อ รุ่นนี้ใช้ขึ้นหมดเลยนะครับ
อ่าขึ้นหมดเลยขึ้นดี
อืมขึ้นหมดเลยนะครับคือความสมบูรณ์
ก็คือจุลินทรีย์ย่อยสลายของเรานี่ก็บำรุงดิน
ใช่
จ้ะ
แล้วข้าวนี่กขแปดเก้านะครับ เพิ่งได้แค่หกสิบแปดวันเอง
อืม
เริ่มเข้าเม็ดแล้วนะครับ คือแค่หกสิบกว่าวันนี่เข้าเม็ดแล้วนะ
นี่ค่ะ
เนี่ยหวานวันที่สิบแปดอ่ะ
ครับ ใช่เนี่ย
เนี่ยข้าวหกสิบแปดวัน
ใช่ อายุข้าวแค่เก้าสิบวันนะครับ แต่อาจจะเกี่ยวก่อนเก้าสิบครับคือ
อ๋อ อาจจะได้เกี่ยวก่อนด้วย
ใช่เพราะความสมบูรณ์ของเขา
ประมาณแปด ประมาณแปดสิบอ่ะ
อืม
อืมเขา
เนื่อง
แปดสิบ
สมบูรณ์
เนื่องจากว่าเราได้หมักฟางเนาะ
แปดวัน
หมักฟางแล้วก็
ใช่
เนี่ยค่ะ เป็นปุ๋ยอย่างดีในนาข้าว
ข้าวเขาก็เลยขึ้นงามมาเลยที่ว่า
ใช่
อื
เลยสมบูรณ์เหมือนสมบูรณ์หมดแล้วดูดิ
ม
ใช่
สูงคนตัดลงไปได้แค่เอวไม่เคย
ค่ะ เออ
ใช่
สูงขนาดนี้อ่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็
นี่ค่ะทุกคนผลงานชัดเจนเลยค่ะ
ข้าวดีด
อืม
ข้าวดีดก็ลด หญ้าก็หายเลย
อืม
อืม
ก็มีนิดๆหน่อยๆนะป้าเนาะ
อ่าหญ้ามีนิดๆหน่อยๆแต่ข้าวดีดอ่ะหมดไปแล้ว
อืม
ข้าวดีด
นี่ค่ะ
เหลือเล็กน้อยแต่หญ้าหมด
เดี๋ยวรอบต่อไปหมักอีก หมักเรื่อยๆ
หน้าต่อไปแต่รอบนี้
อืม
ใช้เวลา
นี่ฝั่งฝั่ง
อืมเวลา
จัดเพราะว่า
นู้นก็มี
น้อย
เดี๋ยว
นะคะ
เวลาน้อย
เกี่ยว
อืม
เพราะไอ้เวลาตอนนี้เราจะโบไปดักไม่ได้
ใช่ใช่
เวลาที่มันจะต้องทำ
ครับ ต้องทำให้ทันน้ำ
ให้ดูข้าวกันเนาะ
อืม
พันธุ์ข้าวกขแปดเก้านะคะทุกคน
แปดเก้า
อายุเก้าสิบวันค่ะ
เก้าสิบวัน
แต่สมบูรณ์ไม่ถึงแน่
นี่ค่ะ อ่า
ใช่ใช่
<chuckles>
สมบูรณ์มากๆ แล้วก็ แล้วก็แน่นเลยเนาะ
แต่เดี๋ยวเวลาตังเกี่ยวอะจะรู้ว่าจะได้สักเท่าไรเท่านั้นแหละ
ใช่ใช่
ใช่
อืม
เราก็ต้องมาติดตามรอลุ้นกันนะคะ
เพราะว่ามัน คือถ้าข้าวเขาลงตัว มันก็จะไม่ได้เต็มที่
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
อืมใช่ใช่
พอรอบนี้ก็เป็นรอบแรกแต่รอบแรกมันก็ไม่ลง
ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ เราจะมีคลิปดีๆสาระดีๆ
อืมรอบแรกยังใช้เบอร์ยี่สิบ
มานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ
เบอร์ยี่สิบกับตัวห้าสี่ห้าหนึ่งได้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 ไล่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ตัวห้า